لا إله إلا الله.
The mercy of Allah.
รายงานจากอับดุลลอฮ์บินอุมัรบินอัลค็อฏฏอบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าว่า ฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มีชายสามคนจากกลุ่มชนก่อนหน้าพวกท่าน คือจากบันิอิสรออีล หลงในการเดินทาง กระทั่งได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่ง แล้วพวกเขาก็เข้าไป แต่แล้วก้อนหินก้อนใหญ่ก็ตกลงมาจากภูเขาจนปิดปากถ้ำ คนหนึ่งในหมู่พวกเขากล่าวว่า จะไม่มีใครช่วยเหลือพวกท่านจากหินก้อนใหญ่นี้ได้ นอกจากพวกท่านต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ด้วยการงานที่ดี คือการใช้คุณงามความดีเป็นสื่อตะวัสซุลขอให้อัลลอฮ์ตอบรับดุอา คนที่หนึ่งจึงขอดุอาว่า โอ้อัลลอฮ์ ผมมีพ่อและแม่ที่ชรามากแล้ว และผมไม่เคยให้นมดื่มแก่ใครก่อนหน้าท่านทั้งสอง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือทรัพย์สินของผมเอง ครั้งหนึ่งผมออกไปหาไม้ฟืนและเมื่อผมกลับมาก็พบว่าท่านทั้งสองหลับไปแล้ว ผมรีดนมเพื่อเป็นมื้อค่ำ แต่ท่านทั้งสองหลับสนิทไปแล้ว ผมไม่อยากปลุกท่านทั้งสอง แล้วก็ไม่อยากให้นมนั้นกับใครก่อนหน้าพวกท่านด้วย ผมจึงรอโดยถือแก้วน้ำนมนั้นไว้จนกว่าท่านทั้งสองจะตื่นขึ้นมาในตอนรุ่งเช้า ทั้งๆที่ลูกๆของผมร้องไห้สะอึกสะอื้นขอดื่มนมอยู่ที่แทบเท้าของผม และแล้วท่านทั้งสองก็ตื่นขึ้นและดื่มน้ำนมนั้น โอ้อัลลอฮ์ หากเรื่องดังกล่าวผมทำไปโดยหวังในพระพักตร์ของพระองค์แล้ว โปรดนำเราออกจากที่นี่ด้วยเถิด และแล้วหินก้อนนั้นก็ขยับ แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถออกไปได้ คนที่สองขอดุอาว่า โอ้อัลลอฮ์ ผมมีหลานสาวคนหนึ่งที่ผมรักมาก และผมรักเธอมากประหนึ่งความรักของชายคนหนึ่งที่มีต่อหญิงสาว และผมปรารถนาในตัวเธอ แต่เธอปฏิเสธ กระทั่งเมื่อถึงปีแห่งความแร้นแค้น เธอมาหาผม และผมก็ได้ให้เงินแก่เธอไปจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ดินาร์แลกกับการร่วมหลับนอนกัน และเธอก็ยินยอมกระทั่งผมสามารถทำอะไรกับเธอก็ได้ตามต้องการ เมื่อตัวผมนั่งค่อมอยู่บนระหว่างขาของเธอ เธอก็พูดว่า ท่านจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เถิด และอย่าได้ถอดแหวนออกเลย นอกจากด้วยวิธีที่ถูกต้อง ผมก็รีบลุกออกจากตัวเธอ ทั้งๆที่เธอคือคนที่ผมหลงรักมากที่สุด และผมก็ทิ้งเงินทั้งหมดที่ได้ให้เธอไปด้วย โอ้อัลลอฮ์ หากผมทำเรื่องดังกล่าว โดยหวังในพระพักตร์ของพระองค์แล้ว โปรดนำเราออกจากสถานที่นี้ด้วยเถิด แล้วหินก้อนใหญ่ก็ขยับ แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถออกจากถ้ำได้ คนสุดท้ายขอดุอาว่า โอ้อัลลอฮ์ ผมเคยจ้างคนรับใช้ และผมได้ให้ค่าจ้างแก่พวกเขาทุกคน ยกเว้นคนเดียวเท่านั้น เขาทิ้งเงินค่าจ้างของเขาและจากไป ผมจึงเก็บสะสมเงินค่าจ้างของเขาเอาไว้ จนกระทั่งมันเยอะมาก แล้ววันหนึ่งเขาก็มาหาและพูดว่า โอ้บ่าวของอัลลอฮ์ ขอค่าจ้างของฉันด้วย ผมบอกเขาว่าทุกสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้คือผลจากค่าจ้างของท่าน ทั้งอูฐ วัว แพะและทาส เขาพูดว่า โอ้บ่าวของอัลลอฮ์ อย่ามาล้อเล่นกับฉันนะ ผมจึงพูดกับเขาว่า ผมไม่ได้ล้อเล่น แล้วเขาก็เอาทรัพย์สินทั้งหมดไปโดยไม่เหลืออะไรไว้เลย โอ้อัลลอฮ์ หากผมทำเรื่องดังกล่าวนี้โดยหวังในพระพักตร์ของพระองค์แล้ว โปรดนำเราออกไปจากที่นี่ด้วยเถิด แล้วหินก้อนใหญ่ก็ขยับอีกครั้ง กระทั่งพวกเขาสามารถออกจากถ้ำได้